เขมร top form ค่ะดราม่าไม่พักเลยนะคะ ก็สืบเนื่องจากคุณป้าก็ได้มีโอกาสเห็นโพสต์เนี่ยนะของคนเขมรนะชื่อเฟซว่าดาโรสมายนะ เขาก็โพสต์เป็นภาษาเขมรนะคะ ก็กดแปลจาก Google นะ มันก็แปลบอกว่าเขาพูดว่าไงเขาบอกว่ายืมเงินกับคืนแหน่ไม่รู้อะความหมาย คือเขาบอกว่าประมาณว่ากัมพูชาไม่ยอมเก็บค่าใช้จ่ายสำหรับนักกีฬาไม่ว่าจะเป็นค่าที่พักค่าที่อาหารสำหรับคนที่มาแข่งขันใน ซีเกมครั้งนี้นะคะ แต่คนในประเทศกัมพูชาเนี่ยนะ กลับ ต้องไปทำงานเป็นแรงงานอพยพลำบากในต่างแดนลำบากในประเทศไทยกลายเป็นที่ถูกจับกุมคุมขัง คนกัมพูชาแท้ๆกำลังเดือดร้อนลำบากแต่รัฐบาลฮุนเซนกลับเอางบประมาณมากมายมหาศาลไปจัดกีฬาซีเกมแล้วก็ไปเลี้ยงข้าวจ่ายค่าที่พักให้นักกีฬา ต่างชาติเข้าไปพักฟรีกินฟรีกินอาหารหรูดูดีแต่ว่าคนกัมพูชาแท้ๆกลับต้องไปตกระกำลำบากอยู่ในประเทศไทยทั้งโดนจับกุมคุมขังล่ามโซ่เหมือนหมูเหมือนหมาเนี่ยดังจะไป ปะภาพให้คุณผู้ชมดูนะ คลิปนี้นะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ คุณป้าก็ มองในมุมของคุณป้านะคุณป้าก็ว่าคนเนี่ยคนที่เป็นเขมรคนเนี่ย เขาฉลาดเขารู้ทันฮุนเซนเขากำลังขับเคลื่อนสังคมของเขาให้ตระหนักแล้วก็ฉุกคิดว่า แทนที่ เงินมากมายงบประมาณมหาศาลเนี่ยยังไม่ต้องไปจัดก็ได้ซีเกมเป็นหนี้จีนมากมายมหาศาลน่าจะเอามาสร้างงานสร้างเงินให้กับคนในประเทศดีกว่านะ ประมาณนั้นนะคุณป้าคิดความคิดของคุณป้าที่ มองจากโพสต์ของคนคนนี้นะแต่ทีเนี้ยมามองประเด็นที่เขาเปรียบเทียบว่านักกีฬาที่ไปแข่งได้กินดีอยู่ดีกับเปรียบเทียบกับคนของเขาที่ต้องมาติดคุกติดตารางถูกจับกุมคุมขังในประเทศไทย เขาไม่แยกแยะไงว่านักกีฬาน่ะเขาไปแบบมีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะถ้าจะโทษให้โทษรัฐบาลนะ กับแรงงานกัมพูชาที่เข้ามาประเทศไทยเนี่ยคือลักลอบเข้ามาทำผิดกฎหมายประเทศไทยเป็นคนข้ามแดนมาเข้าเมืองแบบผิดกฎหมาย ก็ต้องจับกุมคุมขังทำไมต้องล่ามโซ่ก็เพราะเขมรน่ะ มันดื้อรั้นไงมันไร้วัฒนธรรมนะเขาไม่ให้เข้ามันก็ยังเข้า ต้องจะหนีมาอยู่เมืองไทยก็จ้องทำเป็นแก๊ง สเตอร์ทำเป็นท้าตีท้าต่อยนะอยู่สมุทรปราการเนี่ยอยู่อิมพีเรียลเนี่ยท้าตีท้าต่อยกับเด็กช่าง สร้างความปัญหาภาระของสังคม เยอะแยะเขมรที่ดีๆนะ ดีก็มีไม่พูดว่าไม่ดีดีก็มี เหี้ยก็เยอะ เนี่ยสภาพก็คือมันนั่งรอ อยู่ชายแดนหอบลูกเล็กเด็กแดงมาทำไมมาเป็นภาระคนไทยมาขอทานมั่ง มาสร้างปัญหาสังคม ให้คนไทยสร้างความรำคาญนั่งตามสะพานลอย สร้างความภาพลักษณ์ให้ไม่ดีให้กับคนไทยคนไทยทุกวันนี้ไม่มีขอทานที่เป็นคนไทยเพราะคนไทยฉลาด ต่อให้คนไทยพิการเขาก็จะทำงานเพราะว่ารัฐบาลไทย มีนโยบายให้ผู้ประกอบการที่รับคนพิการเข้าทำงานน่ะได้รับการยกเว้นภาษีต่างๆได้สิทธิพิเศษต่างๆเพราะฉะนั้น คนไทยแท้ๆที่เขาพิการเจ็บป่วยเขาจะไม่ยอมขอทานและประชาชนคนไทยเขามีสถาบันสังคมสงเคราะห์ มีบ้านพักเด็กสตรีมีบ้านพักคนชรามีบ้านพักคนพิการมีบ้านพักเด็กกำพร้ามีบ้านพักของผู้หญิง ที่ไม่มีที่ไปนะช่วยเหลือมูลนิธิผู้หญิงต่างๆนานาบลาบลาบลาเพราะฉะนั้นไอ้ที่เห็นขอทานตามสะพานลอยตามห้างตามนู่นนี่นั่นน่ะตามตลาดนัดอะไรเนี่ยมาเลื้อยมาคานมาอะไรสารพัดอย่างน่ะคือเขมรทั้งนั้นนั่นแหละ คือปัญหาของเขมรเข้ามาทำงานในไทยสร้างความรำคาญสร้างให้ประเทศไทยไม่มีภาพลักษณ์ที่ดีในสายตาชาวต่างชาติเพราะว่ามันสีผิวรูปลักษณ์มันเหมือนกันไงคนต่างชาติเข้ามาเห็นเขาก็นึกว่าเนี่ยเป็นคนไทยที่จริงมันไม่ใช่มันเป็นขอทานที่เขาเขมรเข้ามา ทีเนี้ยมาพูดถึงโพสต์ของคนคนนี้ที่เขาต่อว่าเขาก็ไม่ได้เชิงต่อว่าประเทศไทยหรอกเขาเชิงต่อว่ารัฐบาลของเขา ซึ่งมันก็มีนะเขมรซึ่งมีสติปัญญาน่ะ เขาก็มาคอมเมนต์แล้วก็เขมรที่โง่งมหลงระเริงไปกับ ค่านิยมของฮุนเซนน่ะโอ้ยสร้างแล้วมีซีเกมแล้วเป็นหนี้จีนแล้วมีสนามกีฬายิ่งใหญ่แล้วประเทศชาติจะเจริญ คือมึงโง่ไงคะ ทุกวันนี้นะถนนหนทางมึงอ่ะกู้เงินไทยมั่งกู้เงินจีนมั่งสนามกีฬาเนี่ยกู้เข้ามาหวังว่าจะ จัดมหกรรมกีฬาขายตั๋วมั่ง จะขายค่าลิขสิทธิ์มั่ง ได้ค่ากินใช้จากนักกีฬามั่งได้เงินทุนหมุนเวียนกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศ เปล่า กลายเป็นทุกอย่างโมฆะโอละพ่อหนึ่ง ตั๋วมึงก็ไม่ได้ขายนะเพราะจะขายประชาชนมึงก็ร้องว่าฟรี มาแพงไม่มีขอฟรีฮุนเซนมันจะเลือกตั้งอยากเป็นนายกต่อไปเอาใจประชาชนก็ให้ฟรี แล้วพอให้ฟรีแล้วมึงเอาผลประโยชน์ที่ไหนล่ะไปจ่ายค่าเบี้ยเลี้ยงผู้ตัดสินไปจ่ายค่า น้ำไฟอุปกรณ์ต่างๆในสนามกีฬาและสนามกีฬามึง สร้างมาใหญ่โตกี่พันล้านแล้วจะมีชีวิตมึงเขมรนะมีครั้งเดียวนี่แหละที่ได้จะเป็น เจ้าภาพแข่งขันกีฬาระดับ อาเซียนน่ะ คือเขาเข็ดกันละเขาไม่ไปหรอกนะประเทศไหนเขาไม่ไปละ รอวันผุพังไปเลยนะแล้ว สร้างไปก็เท่านั้นแล้วไม่มีเงินคืนจีนนะต่อไปก็ใช้หนี้จีนกันหัวฟูก็ไม่พ้นกลับข้ามมา เป็นภาระของประเทศไทยเนี่ยมาเป็นแรงงานต่างด้าวมาขอทานมาสร้างความรำคาญชิบหายให้พวกกูเนี่ยพวกมึงอ่ะอีเขมรรู้จักซะมั่ง ว่าพวกกูเบื่อหน่ายรำคาญพวกมึงซึ่งมาทำกินในประเทศไทยกูแล้วก็ไม่มีบุญคุณอะไรแถมมาด่าพวกกูว่าพวกกูเป็นโจรอีกพวกกูเป็นโจรเสียพวกกูขโมยวัฒนธรรมมึง ทั้งที่มึงเสื้อผ้าข้าวของอะไรเนี่ยมึงลอกเลียนแบบพวกกูทั้งนั้นทุกวันนี้ก็แชทมาด่ากูสารพัดอย่าง กูไม่สนหรอกเพราะพวกมึงอ่ะมึงต้องคิดมึงลำบากทุกวันเนี่ยไม่ใช่คนไทยทำมึง เป็นนายกเป็นรัฐบาลของพวกมึงทำให้พวกมึงลำบากต่อไปเงินพวกมึงอ่ะ จะไม่มีคุณค่าไม่มีความหมายเข้ามาเนี่ยมาออกลูกออกหลานในประเทศกูเนี่ยไปโรงพยาบาลก็มีแต่เขมรกว่าจะได้ฝ่าด่านเขมรหาหมอได้เนี่ยเป็นวันๆเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีเขมรเนี่ยหาหมอแป๊บเดียวก็ได้หาแล้วเนี่ย 2-3 ปีมาเนี่ยเขมรโอ้โหไปตรงไหนแผนกไหนก็มีแต่เขมรเขมรเขมร เต็มไปหมดแย่งสาธารณสุขพื้นฐานของพวกกูไปหมด ไม่อยากจะนี่หรอกนะทีเนี้ยก็เนี่ยมีคอมเมนต์คนไทยเขาก็ไปพูดว่าเยอะแล้วก็มีคอมเมนต์ผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาคงเป็นแรงงานเนี่ยต่างด้าวอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่สนับสนุนหรอกเรื่องไปยืมเงินคนอื่นมาสร้างหน้าสร้างตาเนี่ย สร้างไปทำไมพวกเขาที่มาเขาก็แค่หัวเราะเยาะ เขาหัวเราะสะใจเราพวกเขาเอาเงินกลับไปประชาชนก็ขอทานโดยไม่มีแผ่นดินพวกเขาไปทำงานเกือบทุกประเทศแล้วก็โดนดูถูกว่าเป็นแรงงานต่างด้าวกูก็เป็นแรงงานถ้าประเทศ คิดถึงคนจนอย่างเราให้ความมีชีวิตที่ดีเนี่ยกูก็จะไม่เป็นแรงงานต่างด้าวคนอื่นนี่คือคอมเมนต์เขมรนะมันก็แปลมาจาก Google มันก็ไม่สละสลวยให้ไหร่คุณป้าก็เลยเกาๆมันว่าลีให้นะเนี่ยเดี๋ยวแคปไปให้ดู และทีนี้ก็ มีคอมเมนต์คนไทยเขาก็บอกว่ามึงแอบเข้ามาแบบผิดกฎหมาย มึงก็ต้องเป็นโดนจับกุมคุมขังแบบนี้แหละ แล้วก็ มีคอมเมนต์หนึ่งของเขมรเนี่ยเขาก็มาด่าเจ้าของเพจนี้แหละค่ะว่า ทำให้เนี่ยเขาบอกว่าใช้สมองคิด ถ้าคุณจะไม่ถูกจับอยากโดนดูถูกไหมประเทศกำลังพัฒนาอย่าหลงเชื่อลบเพจซะลบโพสต์นี้ไปเลยอย่าทำให้ประเทศเขมรนี่อับอายโดยการโพสต์แบบนี้ดูมันยังคิดห่วงหน้าทั้งที่จะไม่มีจะกินนะอีกคนเขมรนี่มันสุดยอด เขาบอกว่าฉันชื่นชมการทำงานของรัฐบาลนะ แต่คุณก็หาอะไรมาว่ารัฐบาล มาต่อว่าเพจนะคนเขมรนะมาต่อว่าเพจนี้ ก็เยอะเลยค่ะเนี่ยเขมรก็มาว่าคนไทยก็มาว่าเขาบอกว่า ก็คนไทยบอกว่าก็ยกเลิกจัดไปสิเห็นมีดราม่าตลอดตั้งแต่เริ่มมีจัดซีเกมงงใจมากนะ แล้วมาดูคอมเมนต์เขมร คนนี้บอกว่าขนาดให้ฟรีก็ยังไม่มีคนรู้จักเขมรเพราะว่าเขมรแข่งแล้ว ประมาณนั้นแหละ เขาบอกว่าประเทศอื่นพยายามจะเชิดชูเขมรแต่คนเขมรกลับ ย่ำยีชาติตัวเองเหมือนไอ้เขี้ยนี่ประมาณนั้นมาด่าเจ้าของเพจอีกดูเขมรนะดูใจมันยังไม่รู้ว่าประเทศมันจะล่มจมล้มละลายนะ หลังซีเกมน่ะสนามกีฬาที่สร้างไว้อย่างสวยงามอ่ะมันก็ไร้ค่าไร้ประโยชน์และบ้านพักนักกีฬาที่สร้างไม่เสร็จอีกล่ะ มันไม่ได้ใช้งานทีนี้จะใช้งานให้ใครจะให้คนยากคนจนเข้าไปอยู่เหรอไม่มีหรอกค่ะนะมันก็ขายเข้ากระเป๋ามันเองแหละจะมีเงินไปใช้หนี้จีนเหรอจีนเขาก็จะมายึดประเทศพวกมึงพวกมึงยังไม่รู้ตัวอีกและรู้ไว้ซะด้วยรัฐบาลพวกมึงอะกู้เงินพวกกูไปตั้ง900กว่าล้านบาท900กว่าล้านล้านบาทละมั้งเอาไปสร้างถนนหนทาง แต่รัฐบาลกูไม่โง่นะให้กู้แต่ภายใต้เงื่อนไขว่าบริษัทที่ไปรับเหมาต้องเป็นของคนไทยแล้วต้องซื้ออิฐหินปูนทรายจากประเทศไทยถ้าไม่ซื้อถ้าไม่ทำตามเงื่อนไข ก็ไม่ให้รัฐบาลมึงกู้รัฐบาลมึงก็ต้องกู้ค่ะนะเพราะอยากได้เงิน แต่ทีเนี้ย ได้เงินไป900ล้านก็จะไปทำถนนประมาณ400ล้านที่เหลือก็จะไปเป็นอาหารนาฬิกาเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวของตระกูลฮุนเซนเขาละค่ะนะพวกมึงก็กินขยะอยู่กับน้ำเน่ามาม่าแห้งต่อไปนะมึงดูมั่งชีวิตสมเด็จมึงอะโอ้โหหรูหราหมาเห่าขนาดไหนแล้วพวกมึงก็ต้องมาเนี่ยมาเป็นแรงงานต่างด้าวมาถูกจับกุมคุมขังและไม่ยอมจะปฏิวัติประเทศตัวเองและมาด่าไทยมึงเอาเวลาที่มาด่าคนไทยน่ะไปคิดซิว่ามึงจะ เลือกใครมาเป็นนายก นอกจากคนที่เกาะกินประเทศมึงมึงดูชีวิตสมเด็จมึงและกันลูกหลานมันน่ะ แล้วมึงเป็นยังไงฮะมึงเป็นยังไงมึงก็ต้องมาเนี่ยดูรอซุ่มอยู่ชายแดนทหารไทยเผลอมึงก็มุดรั้วเข้ามา พอก็จับได้มึงก็โดนล่ามโซ่แล้วก็ส่งกลับไปแล้วก็ ไปขายไร่ขายนาใช้หนี้ที่มึงอ่ะ กู้เงินยืมเข้ามาเพื่อที่จะมาทำงานประเทศไทยมึงยอมรับเถอะว่ามึงอ่ะ เป็นเรือเป็นเห็บเกาะกินประเทศไทยพวกกูอยู่นะ แล้วก็มีหน้ามาด่าพวกมึงถึงไม่เจริญไงเพราะว่ามึงด่าผืนบินแผ่นดินที่ให้ข้าวให้น้ำมึงกินมาตั้งแต่สมัย พ่อแม่มึงบรรพบุรุษมึงอพยพหนีตายมาจาก ทุ่งสตึงเตรงของมึงอ่ะทุ่งสังหารมึงน่ะ แล้วก็มาอยู่มากินประเทศไทยให้ข้าวให้น้ำเลี้ยงดูแล้วพวกมึงก็ได้ รอดตายนะกลับไปอยู่ประเทศมึงออกลูกออกหลานมาแล้วก็มาในละคุณคนไทย ประเทศมึงเลยโดนสาปแช่งให้ไม่ให้เจริญ นี่คือดราม่ารายวันของเขมร โพสต์นี้ก็ทำให้เรารู้ว่าจริงๆเขมรน่ะ มันน่ะไม่รู้อะไรเลยนะรู้แต่ว่าโอ้โหอยากได้หน้าได้หน้าชิบหายไม่ว่าขอให้ได้หน้าแล้วกัน นะก็นี่แหละค่ะดราม่าอีกวันหนึ่งของเขมรน่ะก็ รู้สึกว่า ทั้งขำทั้งสมเพชแล้วก็ทั้งอดจะ ซ้ำเติมมันไม่ได้นะคุณผู้ชมส่วนคุณผู้ชมล่ะคิดเห็นยังไงกับดราม่าครั้งนี้นะก็คอมเมนต์และพูดคุยกับคุณป้าขอบพระคุณคุณผู้ชมที่รับชมแล้วก็ให้กำลังใจกับคุณป้า คลิปนี้ใส่อารมณ์นิดนึงเพราะว่าเขมรมันด่าเยอะจริงๆมันด่าในแชทป้าโอ้โหแชทจะระเบิดนะแต่ป้าไม่ย่อท้อนะถ้าคุณผู้ชมรักป้านะ เป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยการกดติดตามแล้วก็ คอมเมนต์พูดคุยแล้วก็ช่วยป้าวอกับเขมรแบบนี้ต่อไปป้าสู้ไม่ ถอยค่ะขอบพระคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ